สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องเพลงคิทแคท1717นะคะ วันนี้จะมารีวิวลูกอมมีเสียงค่ะ ลูกอมดนตรีค่ะ เวลาใช้งานจะกดแล้วจะมีไฟแบบนี้ด้วยค่ะ
ว้าว
รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อันนี้เราแกะของผู้หญิงมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นของผู้ชายที่เป็นสีน้ำเงิน โอเคก็ไปดูกันเลย แกะออกมาจะเป็นสีอะไร เขาจะมีแถมที่อุดหูมาด้วยนะคะ เป็นค่ะที่อุดหู เพื่อที่เราจะได้ฟังเสียงดนตรีได้ชัดมากขึ้นค่ะ ของผู้ชายน่าจะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าจริงๆด้วย จะเป็นแท่งสีฟ้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะเปิดก่อนนะคะ จริงๆต้องใส่ที่อุดหูก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็อมลูกอม อมเข้าไปแล้วมีเสียงดนตรีเพราะมากเลยค่ะ เสียงดนตรีจะอยู่ในหัวเรานะคะ ข้างนอกไม่ได้ยินค่ะ เป็นเสียงเพลง Happy Birthday ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนเดิมค่ะ เหมาะกับซื้อเป็นของขวัญวันเกิดของเพื่อนมากเลยนะคะตาเป็นแบบนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย